สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งาน 1 คันครับ ถึกทนใช้ง่ายดูแลสบายแน่นอน กับ Toyota Corolla Altis นะครับ รถบ้านแท้แน่นอนครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ คันนี้เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ ไมล์ 152,000 กิโลเมตร ราคาสด 169,000 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ ผ่อน 3,600 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปีนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ Toyota Corolla Altis ครับ ขาวอวบกว้างขวางนั่งสบาย ดูแลง่าย อึดถึกทนล้อขนาด 16 สวยๆเลยนะครับ คันนี้ตัว E นะครับ คันนี้ปี 2011 นะครับ โดยรวมรถสวยพร้อมขับพร้อมขายนะครับ สีขาวสวยๆ ภายในก็งามนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ คันนี้ตัว E Airbag นะครับ ใครสนใจนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ หากท่านกำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้ Airbag คู่หน้านะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน จะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลยครับ เครดิตดีอยู่บ้านใกล้ หรือบ้านไกลก็จัดไฟแนนซ์ให้ได้หมดนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เน้นหารถใช้งานผ่อนไม่แรง ใช้ง่ายดูแลสบาย อึดถึกทน นี่เลยครับ สวยๆนะครับ ภายในก็ดูสะอาดกว้างนั่งสบาย ไมล์แท้นะครับ 152,000 กิโลเมตรนะครับ ใครกำลังหาใช้งานมาเลือกมาชมมาดูรถทดลองขับนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลย รถดีรถคัดรถเช็คนะครับ นึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงอันติสได้เลยครับสำหรับการหารถใช้งาน กว้างนั่งสบาย ดิสเบรก4ล้อเลยครับ หน้าหลัง รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับล้อขนาด 16 มาชมมาเช็ค สีสวยสภาพดี มาได้เลยครับ เอาไปใช้งานนะครับ เน้นหาใช้งาน นี่เลยครับ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ น่าสนใจสุดๆนะครับ เวลามีใครถามหาผมเรื่องขอรถใช้งาน 1 คันแบบเน้นสบายใจใช้ง่าย ผมก็จะแนะนำตระกูลโตโยต้าไว้ก่อนครับ ที่เหลือสมาชิกก็เลือกเอาที่ชอบนะครับ ว่าชอบรุ่นไหนแบรนด์ไหนสไตล์ไหนก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ รถดีรถคัดเช็คมาแล้วที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจ มาลองขับดูได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ผมคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับ สมาชิกก็โทรเจรจามาได้เลยครับ มาได้เลยครับอยู่มินบุรีนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Toyota Corolla Altis นะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ตัว E ปี 2011 นะครับ รถสภาพงามมากๆนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ สบายใจ อะไหล่หาง่าย ดูแลสบาย ไม่จุกจิก พื้นที่มี สมบูรณ์ครับ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ มาดูมาลองขับได้สบายใจแน่นอนนะครับ หรือจะหาข้อมูลก็เข้าไปตามแฟนเพจแฟนคลับ ในกลุ่ม YouTube ในกลุ่มแฟนเพจก็ได้ครับ ของอันติสนะครับ คันนี้เปิดราคามางามมากๆนะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ ห้ามถามซ้ำว่าเป็นอดีตแท็กซี่หรือเปล่านะครับ รถบ้านแท้การันตีรถบ้านแท้ครับ